สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ พระคัดสวยนะอ่า พระคัดสวยให้ดูความสวยเลยครับด้านหน้าเนี่ย กดลึกๆนะครับบัวคมๆแล้วดูด้านหลัง หน้าตา หลวงพ่อนะครับนิ้วมือติดชัดนะครับกระหนกเด้งนะ คำข้าวรุ่นสอง ชัดหน้าและหลังนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท เหรียญเงินหลวงพ่อเปิ่นนะครับเนื้อเงิน หลวงพ่อเปิ่นไตรมาสนะครับ เหรียญไตรมาสหลวงพ่อเปิ่น เนื้อเงินแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทต่อโค้ดด้านหน้า เหรียญสแตมหลวงพ่อโสธรนะครับ หลังรอห้าสแตมหลวงพ่อโสธรหลังรอห้า จะเป็นโค้ดด้านล่าง เอาแปดร้อยนะครับเนื้อเงินนะเนื้อเงินนะครับ สังฆจายวัดปราสาทเนื้อดำนะครับเนื้อเดียวกับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อดำ ไม่เจอแน่นอนนะฮะไม่ค่อยเห็น สังฆจายเนื้อดำวัดปราสาทปีศูนย์หก เอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท นางพญาหลังเรียบนะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง เอาสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อดิน นางพญาหลังเรียบพ่อเต๋สี่ร้อย สมเด็จป๊อกเด้งนะครับหลวงพ่อพินะวัดสนมลาว สมเด็จป๊อกเด้งพ่อพินะวัดสนมลาวเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญ นะ พระอาจารย์สาม วัดป่าไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์นะครับ เหรียญพระอาจารย์สามวัดไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์ห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีสามหกนะครับ ต่อโค้ดขวามือ เหรียญมงคลลาภปีสามหกนะมีประสบการณ์ องค์นี้ด้านหลังติดวงเดือนชัดเจนนะครับ พ่อกลั่นปีสามหกเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญโชคชัยนะ โชคชัยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญโชคชัยปีสองห้าหนึ่งหก โชคชัยหลวงพ่อเอียปีสองห้าหนึ่งหก จมูกโด่งนะครับ เอาพันห้านะฮะหนึ่งพันห้าร้อยบาท ชินราชปีสองพันห้าร้อยนะครับ ชินราชปีสองพันห้าร้อย ยาขัดยังติดอยู่ ต่อโค้ด ชินราชปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเอาแปดร้อยนะฮะแปดร้อยบาท สมเด็จป่ามะไฟนะครับหลวงพ่อเอีย ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทบด้วยหรือเปล่านะ สมเด็จป่ามะไฟ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลวงพ่อเอียร่วมเสกแน่นอน ป่ามะไฟเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีนะครับอันนี้คลาสสิกมีค่าปวกนะ ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ ติดค่าปวกห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาท เหรียญเสมาหัวโตนะครับหลวงปู่ทวด รุ่นชนะคนวัดสุทัศน์ปีสามแปดนะครับ เสมาหัวโตวัดสุทัศน์ปีสามแปด เสมาหัวโตวัดสุทัศน์ปีสามแปดเอาห้าร้อยบาทนะกัน เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรรุ่นแรกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อจ้อยรุ่นแรก จังหวัดนครสวรรค์ ก่อนแพงมากนะฮะแพง เอาพันเจ็ดนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทสวยๆเดิมๆผิวเดิมจมูกโด่ง นานๆจะมาสักทีนะฮะ เหรียญหลวงพ่อขัน เนื้อเงิน มรดกโลกจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อขันปีสามหกเนื้อเงินนะครับเอาแปดร้อยนะฮะ แปดร้อยบาท พ่อขันเนื้อเงินแปดร้อยบาท เหรียญ กรมหลวงชุมพรเนื้อเงิน กองทัพเรือนะครับบิดากองทัพเรือ กรมหลวงชุมพรเนื้อเงิน หลังรอห้านะครับเนื้อเงินหลังรอห้าเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท แล้วก็สุดท้ายเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสมา วัดช้างให้ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิม หลวงปู่ทิมสองห้าสองสองนะฮะ ปีสองห้าสองสอง ปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมปีสองสอง เอาห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์นะฮะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์เก้าหกเจ็ดสองเจ็ดหกเก้าสี่เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ